ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าสัมปันนสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่อง ผู้สมบูรณ์ด้วยอินทรีย์ พระสูตรมีว่า ภิกษุรูปหนึ่ง กราบทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ตรัสว่า ผู้สมบูรณ์ด้วยอินทรีย์ ผู้สมบูรณ์ด้วยอินทรีย์ ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่หนอ ภิกษุจึงชื่อว่า เป็นผู้สำรวม เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยอินทรีย์ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุ ภิกษุนายธรรมวินัยนี้ เจริญสัตทินทรีย์ ถึงความสงบ ให้ถึงความตรัสรู้ เจริญวิริยินทรีย์ ให้ถึงความสงบ ให้ถึงความตรัสรู้ เจริญสตินทรีย์ ให้ถึงความสงบ ให้ถึงความตรัสรู้ เจริญสมาธินทรีย์ ให้ถึงความสงบ ให้ถึงความตรัสรู้ เจริญปัญญินทรีย์ ให้ถึงความสงบ ให้ถึงความตรัสรู้ ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ภิกษุจึงชื่อว่าเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยอินทรีย์ ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรสังยุตตนิกายมหาวรรค พระไตรปิฎกเล่มที่ 19 ข้อที่ 489 หน้าที่ 300 พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญา และนำพระธรรมคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว ไปประพฤติปฏิบัติ ในการสำรวมอินทรีย์ ในการประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อให้มีความเจริญก้าวหน้า การปฏิบัติธรรมเพื่อทำให้ใจของเราสงบ เพื่อให้ใจของเรามีความเจริญก้าวหน้า ในการประพฤติปฏิบัติธรรม อาตมาภาพขออำนวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจงมีความสุขมีความเจริญในทั่วหน้ากันเทอญ เจริญพร